ว้าวปู
หลังเลิกงานมื้อนี้ก็ไปตลาดคือเก่าจ้า แต่ว่ามื้อนี้ตลาดปิดเนาะ ไปฮอดก็มืดตึ๊บตือเลย มื้อนี้ก็พากันตั้งใจว่าสิไปซื้อหมากหุ่งมาตำเลยทุกคน แต่ว่าไปฮอดแล้วร้านปิดเบิดหั้นนะ ก็เลยต้องพากันมาซื้ออยู่ร้านส้มตำเนาะจ้าทุกคน บ่ได้เฮ็ดเองเนาะ มื้อนี้ซื้อแบบสำเร็จรูปหั้นนะ <laughs> ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อเลยเนาะทุกคน เขาเจ้าก็เลยปิดร้านไว้หั้นนะ มาซื้อส้มตำก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนาะทุกคน น่าจะเมาหั้นแหละ แบบมาถามนู่นถามนี่ น่าจะเป็นลูกค้าประจำเขาเจ้าหั้นแหละ แต่ว่าเป็นคนเมาหั้นนะทุกคน จักอิหยัง ถามแล้วไปเต้นให้เบิ่ง บัดนี้ไปเปิดเพลงเต้นให้เบิ่ง โยกเยกโยกเยกอยู่ <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเดย์เนาะ จักเจออิหยัง โอ้ย เว้ามาฮอดนี้เฮาก็ฮอดห้องแล้วจ้า มาเด้อ มากินข้าวนำกัน
มา
มา
กินตำซั่วกับตำปูปลาร้าจ้า
อุ้ยแซ่บๆทุกคนจวดๆเลย
กับข้าวเหนียวร้อนๆนี่
ฟ้าตกน้ำมันแบบนัวแฮงมาจะคำเนี่ยอืม
อันนี้ตำซั่ว
แซ่บ
ขนมจีน น้ำ เป็นตานัวเนาะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆหิวข้าวมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวจ้า
อืม คักๆตลาดปิดเบิด
ซื้อกิน มื้อวันอาทิตย์เขาปิดไว้เนาะฝนตกพร้อมอือฮึ
จวดจวดยุบเลย อันนี้ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งบ้านเฮาจ้ากว่าจะได้กินกัน <laughs> บ่ธรรมดา
ได้ปูเป็นโตเลยทุกคน
แซ่บไหมดิหิวข้าวอืมกินอยู่บ้านเฮาเด้หลายๆคนนั่งรุมกินแบบหลายๆ
อืมเค็มปูเค็ม
ซื้อข้าวเหนียวยี่สิบบาท
กินหลาย คือมันใหญ่แท้ อืม
ผักบุ้งอยากแข็ง
ยอดอ่อนๆน่ะคือแข็งเนาะ
อืมเบิ่งใส่เป็นยอดแต่ว่ามันแข็งไหม
ต้องแบบใด
แซ่บๆ
แข็งคักพี่น้องเอ้ย
อือหือ
กรอบๆ
มันก็แข็งแล้วเบิ่งคือสิบ่ได้พิษเนาะ
อืม
อุ้ยแซ่บๆพี่น้อง บ่ว่าสิดำนาหรือเกี่ยวข้าวก็คือเมนูหลักก็คือมีแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง ยามเฮ็ดเวียกเมนูง่ายๆ
แซ่บเด้
กินหลายคนแซ่บเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆล่ะ
กินยามใด เข้าเข้ากันคักขนาดเผ็ดกับร้อน
อื้อหือ มือเกี่ยวข้าว แซ่บ
เมื่อจะปีใดเนาะ
อืม คือได้หลายเนาะสิบบาท ผมซื้อตอนนั้นบ่ได้แล้วตอนนี้นะ
แล้วแต่อารมณ์ ก็บ่ได้เผ็ดแรงพอดีกิน
อืม
ที่แรกก็ว่าสิไปซื้อมาเฮ็ดกินเองแหละ แต่ว่าร้านปิดเบิด ก็เลยต้องได้ซื้อสำเร็จรูปจ้า
ก็ดีคือกัน กินแล้วอาบน้ำพักผ่อน อากาศดีช่วงนี้ฝนตกลิ้นคู่มื้อ แซ่บ แซ่บข้าวเหนียวส้มตำ
สุดยอดบ่
ขาดแต่ไก่ย่าง
บ่มี
ขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้า
บ๊ายบาย